ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 363 วิตตะ หมายถึงทรัพย์ เครื่องปลื้มใจ ชมรมบ้านธรรมะ มสพ. ทรัพย์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองหรือข้าทาสบริวาร ไม่ใช่ทรัพย์ที่ประเสริฐ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้พ้นจากทุกข์ ไม่ได้นำความสุขมาให้อย่างแท้จริง ยกตัวอย่างคนที่มีเงินมากๆ ก็เป็นทุกข์ เพราะเงิน เป็นห่วงกังวลในการเก็บรักษา และทรัพย์ที่เป็นเงินทองนั้น ไม่สามารถติดตามไปถึงโลกหน้าได้ ไม่ทำให้เกิดในภพภูมิที่ดีได้ เพราะฉะนั้นทรัพย์เหล่านั้นที่นำมาแต่ความทุกข์ความกังวลใจจึงไม่ประเสริฐเลย แต่ทรัพย์ที่ประเสริฐซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่ดีงามนั้น เป็นทรัพย์ภายในสะสมสืบต่อเก็บรักษาอย่างดีในจิต เป็นที่พึ่งอย่างแท้จริง ใครๆ ก็ลักขโมยไปไม่ได้ นำมาซึ่งประโยชน์โลกนี้และโลกหน้า และสามารถทำให้พ้นจากทุกข์ในสังสารวัฏได้ เพื่อความเห็นคุณค่าของสภาพธรรมะฝ่ายดีตามความเป็นจริง ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะ มสพ. ขอเสนอคำว่าวิตตะ หมายถึงทรัพย์เครื่องปลื้มใจ หรือสิ่งที่นำมาซึ่งความปลื้มใจอย่างยิ่ง ตามที่พระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง มุ่งหมายถึงทรัพย์เครื่องปลื้มใจที่ประเสริฐยิ่งคือปัญญา ความเข้าใจถูกเห็นถูก ซึ่งมีรากฐานที่สำคัญมาจากความเป็นผู้มีศรัทธา เลื่อมใสในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นประโยชน์ของพระธรรม จึงฟัง จึงศึกษาพระธรรม ซึ่งจะอุปการะเกื้อกูลให้สะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกคือปัญญาไปทีละเล็กทีละน้อย จนกว่าจะถึงความสมบูรณ์พร้อมในที่สุด เพราะมีศรัทธา กุศลธรรมทั้งหลายจึงเจริญขึ้น รวมถึงปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูกด้วย และเมื่อกุศลให้ผลก็ให้ผลเป็นผลที่ดี น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจเท่านั้น เป็นธรรมะที่เกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุปัจจัย ข้อความในสารัตถปกาสินี อรรถกถา สังยุตตนิกาย สคาถวรรควิตตสูตร แสดงความเป็นจริงของทรัพย์เครื่องปลื้มใจว่า บทว่า สัทธีทะ วิตตังแปลว่าศรัทธาเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจในโลกนี้ อธิบายว่าคนมีศรัทธาย่อมได้เครื่องปลื้มใจทั้งหลายแม้มีแก้วมุกดาเป็นต้น บุคคลถึงซึ่งกุลสัมปทาหมายถึงการถึงพร้อมด้วยสกุล กล่าวคือเกิดในตระกูลสูงสามอย่างได้แก่กษัตริย์พราหมณ์คฤหบดี กามสวรรค์หกคือเกิดในสวรรค์หกชั้น พรหมโลกเก้าคือเกิดในพรหมโลกตามระดับของฌานขั้นต่างๆแล้วในที่สุดย่อมได้แม้การเห็นอมตะมหานิพพานคือประจักษ์แจ้งพระนิพพานซึ่งเป็นสภาพธรรมที่ไม่เกิดไม่ดับ ดับกิเลสตามลำดับขั้น เพราะเหตุนั้นศรัทธาเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจอันประเสริฐยิ่งกว่าทรัพย์เครื่องปลื้มใจอันมีแก้วมณีและแก้วมุกดาเป็นต้น ทุกคนที่ยังเป็นผู้ที่มีกิเลสซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตกำลังเดินทางอยู่ในสังสารวัฏ จากชาตินี้ไปสู่ชาติหน้าจากชาติหน้าก็ไปสู่ชาติต่อต่อไปอีกซึ่งเป็นอย่างนี้มานานแล้ว เนื่องจากว่าเกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วน แล้วเมื่อใดจะเป็นผู้สิ้นสุดของการเดินทางในสังสารวัฏ และจะไม่ถึงที่สุดของการเดินทางในสังสารวัฏได้โดยไม่ได้อบรมเจริญปัญญา รู้ลักษณะสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ขัดเกลากิเลสจนกว่ากิเลสทั้งปวงจะหมดสิ้นถึงความเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์เท่านั้นที่ไม่ต้องเดินทางในสังสารวัฏอีกต่อไป เพราะท่านดับเหตุที่จะทำให้มีการเกิดแล้ว จึงเป็นผู้ที่ถึงที่สุดในโลกไม่ต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดอีก และการที่จะถึงที่สุด โลกได้ก็ไม่ใช่ด้วยการเดินทาง แต่จะถึงได้ด้วยการอบรมเจริญปัญญาและไม่ประมาทในการสะสมความดีทุกประการ อวิชชาคือความไม่รู้เป็นภัยใหญ่ของโลกเป็นเหตุให้กระทำกรรมชั่วบ้างเป็นเหตุให้กระทำดีบ้าง ทำให้ต้องเดินทางไกลอยู่ในสังสารวัฏ เกิดในทุคติภูมิบ้างสุคติภูมิบ้าง ซึ่งเป็นเพียงที่พักชั่วคราวเท่านั้น ตามความเป็นจริงแล้วบุคคลผู้ที่ยังมีอวิชชาคือความไม่รู้เป็นเครื่องปกปิดเป็นเครื่องปกคลุมไว้จึงทำให้มีความติดข้องยินดีพอใจ ในลาภยศสรรเสริญสุข ติดข้องในทรัพย์สมบัติ ติดข้องในทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้ไม่เห็นว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏชั่วคราวแล้วก็หมดไปเท่านั้น กล่าวได้ว่าเป็นการแสวงในสิ่งที่ไม่ประเสริฐ เพราะได้มาแล้วทำให้ติดข้องยินดีพอใจ ทำให้จมอยู่ในห้วงของกิเลสมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว บุคคลไม่สามารถนำเอาทุกอย่างเหล่านี้ไปชาติหน้าได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคนในยุคใดสมัยใดก็ตาม สังเกตจากบรรพบุรุษของเราก็ได้ว่าเป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่ ต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้จริงๆ ซึ่งตามความเป็นจริงก็ทิ้งอยู่ทุกขณะ จากอยู่ทุกขณะ เพราะเหตุว่าแต่ละขณะเกิดแล้วดับไม่กลับมาอีกเลย พระธรรมแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง อุปการะเกื้อกูลแก่สัตว์โลกจากเป็นผู้ที่ไม่รู้มืดสนิท แล้วได้เห็นความจริงแม้ทีละเล็กทีละน้อย ได้เห็นพระปัญญาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเข้าใจพระธรรม เพราะฉะนั้นก็เป็นทรัพย์สมบัติที่เหนือกว่าสิ่งใดๆทั้งสิ้น เป็นทรัพย์ที่ประเสริฐยิ่ง เพราะว่าทรัพย์ในโลกไม่สามารถติดตามใครไปได้เลย จะจากโลกนี้ไปวันไหนมีทรัพย์สมบัติสักเท่าไหร่ แม้แต่ร่างกายที่เคยเข้าใจว่าเป็นของเรา ก็ไม่สามารถติดตามไปได้เลย นอกจากคุณความดี ความเข้าใจธรรมะ หรือความชั่ว ความไม่เข้าใจธรรมะ ก็แล้วแต่ว่าคนนั้นสะสมอะไรในขณะไหน ก็สะสมอยู่ในจิตทุกขณะ ซึ่งเกิดดับสืบต่อเป็นสังสารวัฏต่อไป ในชาตินี้ยังเป็นผู้มีกิเลสมาก อกุศลจิตเกิดบ่อยมาก และปัญญาก็ยังไม่เจริญ ถ้าหากว่าไม่ได้สะสมเหตุที่ดีบ่อยๆเนืองๆ โดยเฉพาะการฟังพระธรรม อบรมเจริญปัญญาในชีวิตประจำวันแล้ว ก็ย่อมจะเป็นโอกาสของอกุศลที่พร้อมจะเกิดครอบงำจิตใจอยู่ตลอดเวลา และจะตายไปพร้อมกับความไม่รู้ สะสมความไม่รู้ซึ่งไม่เป็นประโยชน์เลยแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่จะได้ฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญาค่อยๆสะสมความเข้าใจพระธรรม เพิ่มขึ้นแทนอวิชชาความไม่รู้ ซึ่งเป็นภัยใหญ่ของโลกอย่างแท้จริง เพราะเหตุว่าปัญญาเท่านั้นที่จะสามารถดับกิเลสทั้งหลายทั้งปวงได้อย่างเด็ดขาด ทำให้ไม่ต้องเดินทางในสังสารวัฏอีกต่อไป ทำให้เห็นเลยว่า ควรอย่างยิ่งที่จะเห็นคุณค่าของทรัพย์เครื่องปลื้มใจ อันเป็นทรัพย์ที่ประเสริฐ ซึ่งจะเป็นที่พึ่งทั้งในชาตินี้และในชาติต่อๆไปด้วย โดยเริ่มที่การมีศรัทธาเห็นประโยชน์ของการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมเป็นปกติในชีวิตประจำวัน สะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกไปตามลำดับ ขณะที่กำลังฟังพระธรรมซึ่งเป็นสภาพธรรมะฝ่ายดีเกิดพร้อมกับจิตในขณะนั้น และเป็นการอบรมเจริญปัญญาที่จะระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ จนกว่าจะรู้แจ้งอริยสัจธรรม ประจักษ์แจ้งความจริง ดับกิเลสตามระดับขั้นได้ในที่สุด นี่คือทรัพย์เครื่องปลื้มใจที่ประเสริฐอย่างยิ่งในชีวิต จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ วิตตะ แปลว่าทรัพย์ เครื่องปลื้มใจ ชมรมบ้านธรรมะมสพสมาชิกเลขที่867วันอาทิตย์ที่3กันยายน2566